สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังไซเพชร family นะคะ วันนี้ก็มาขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แจกสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างหลายเชือกเลยนะคะหกสิบเชือกนะคะ แม่ FC ของน้องบอพลอยนะคะ วันนี้สร้อยเพชรก็ได้รับสับปะรดด้วยนะคะ พ่อควานก็มาลงสับปะรดนะคะ จะอยู่รถข้างหน้านู่นนะคะ พ่อควานก็อยู่คันรถข้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ จะอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่งนะคะ ทั้งหมดมีสองคันนะคะ
สิบยา แม่จ๋า
ฮะ
แม่สิบยา
ค่ะฮะ ฮะ ขอบคุณแม่จิมด้วยนะคะ ที่ประสานงานให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่จิมคนสวยกับพ่อพานะคะ วันนี้ก็สร้อยเพชรก็ได้ด้วยนะคะพ่อควานจะลงอยู่คันนู้นนะคะ ตอนนี้ก็ชาวช้างประมาณ หกสิบเชือกว่าแม่จิม หกสิบเชือกค่ะ ขอบคุณแม่จิมด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC น้องบอพลอยทุกทุกคุณแม่น้องบอพลอยทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ เราชาวช้างนะคะ ให้ได้รับสับปะรดกันนะคะ ทั้งหมดหกสิบเชือกเลยนะคะ จะมีสองคันนะคะ คันนี้แล้วก็คันข้างหน้านู่นนะคะ ก็ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ และครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ เจริญทั้งหน้าที่การงาน การเงินนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ ที่ท่านเมตตาน้อง ช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ สับปะรดกำลังจะหมดพอดีเลยนะคะ ก็กำลังจะได้ทานทานวันนี้ก็หมดนะคะ พอดีก็ได้สับปะรดนะคะ จากแม่แม่ของแม่ FC น้องบอพลอยกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมาก ๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ก็จะต่อชีวิตนะคะ น้องช้างตกงานของเราไปได้อีกหลายวันเลยนะคะ นี่นะคะ น้องช้างนะคะ ก็มารอรับกันนะคะ คือ หกสิบเชือกเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็สร้อยเพชรก็ได้หญ้าแล้วนะคะ ก็ได้สับปะรดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหญ้าด้วยนะคะสิบห้ามัดนะคะ เราจะให้พ่อควานนำไปให้น้องสร้อยเพชรนะคะ ตอนนี้ช้างก็รอนะคะ รอรับยานะคะ เอาสับปะรดแล้วก็มารับยาตรงนี้นะคะ เชือกละสิบห้ามัดนะคะ ของสร้อยเพชรก็กำลังทยอย มาเอานะคะ เรื่อยๆเลยนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ
โอเคนะคะ
นะคะพ่อควานเดินมาแล้วนะคะ อะไรอย่าไปเย่ป้าลูก ป้าเขาไล่ชดอยู่อ่าตอนนี้ก็พังรุ่งเรืองนะคะ
แคนดำ
มาจากบ้านแคนดำนะคะ
นะคะดีใจอิ่มอกอิ่มใจด้วยนะคะ
อ่าดีใจเต็มรถเลยนะคะ
ได้เต็มรถนะคะ ก็คิดว่าคงพอใจเนาะได้มาเต็มรถนะคะนู่น
เออ ดีใจมากเลยนะคะ
นั่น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 ว่าว่าท่านทัน
นานล้นแล้ววันนี้
นั่นเห็นบ่
ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะหล่นแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มลงๆบ้างแล้วนะคะ น้องช้างก็ได้กันไปหมดแล้วนะคะ ก็ทยอยนะน้ำมองไปใหญ่ไปก็ตุเมนจู้ละบอ มา นี่นะคะ มีทั้งหญ้านะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ให้ชาวช้างที่มาลงสับปะรดกันนะคะ ได้ทานนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ FC น้องบอพลอยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวน้องช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ วันนี้ก็จะได้สับปะรดหญ้าแล้วก็ เป็นหญ้าแบบนี้นะคะ เชือกละสิบห้ามัดนะคะ แล้วก็ได้สับปะรดนะคะ คนละร้อยต้นนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ ก็ต่อชีวิตน้องช้างนะคะ ไปได้อีกหลายวันเลยนะคะ ของน้องสร้อยเพชรก็เพิ่งหมดนะคะ วันนี้นะคะ สับปะรดจะหมดนะคะ ก็ได้สับปะรดจากแม่ FC น้องบอพลอยนะคะ มาต่อชีวิตนะคะ แล้วก็จะไปดูแปลงหญ้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่น้องบอพลอยทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เจริญทั้งหน้าที่การงานการเงินนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะคะ คุณแม่น้องบอพลอย แล้วก็สายบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณแม่จิมด้วยนะคะ ขอบคุณแม่จิมคนสวยนะคะ
เรานะคะ ตอนนี้
ที่ทำโครงการแบบนี้มานะคะ
ช้างไปด้วยนะคะปกติทางโน้นเขาบอกว่าเขา
ขอบคุณมากๆค่ะ